แม้จะไม่ใช่นายกว่าวแต่ก็คงจะเป็นนายกกระจกเงาของคุณพ่อ เมื่อไหร่จะทำงานเป็นจ้าคุณหนู
พ้นเงาท่านทักษิณท่านนายกจะให้ความมั่นใจหรือความเชื่อมั่น หรือว่าจะลบคำปรามาสตรงนี้อย่างไรบ้าง
จะไม่ขอตอบเรื่องท่านทักษิณแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องเดินไปข้างหน้า
อืม
นะคะ วิสัยทัศน์ที่ดีไม่ว่าจะมาจากใครก็ตาม อายุเท่าไหร่ก็ตาม วิสัยทัศน์ที่ดีคือสิ่งที่ดี
ก็เป็นเงาต่อไป
นะคะ เพราะฉะนั้นขอตอบแค่นี้แล้วกันค่ะ
อืม หัดทำงานเองลูก เป็นนายกแล้ว ไม่ใช่เดินตามตูดคุณพ่อต้อยต้อยต้อย คุณพ่อเขาแก่แล้วลูก เขาเหนื่อย เขาเป็นเอ็นเปื่อยยุ่ย และเขาก็อยากเลี้ยงหลานนั่นแหละ หนู และไอ้ mini heart เนี่ยนะ ไปเล่นที่อื่นลูก ใส่ชุดขาวอยู่นะ มีมินิโฮมินะ mini heart บ้านป้าหนูเหรอลูก นะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะ heart หน้าให้ มันทำไม่ได้ ไอ้หลายๆคนก็บ้าจี้ไปทำตามนาง แต่ก็โทษนะฮะ นี่ มีคุณพีของผมฮะ ท่านพีรพันธ์ของผม ค่อนข้างจะมีกาละเทศะนะฮะ บอกว่าทำไม่ได้ ไม่มีกาเรามายกนิ้ว mini heart โอ้ย ไม่มีหรอก นี่ฮะคนนี้ครับ แบบอย่างที่ดีของผมฮะ แล้วเวลาที่เขาจะคุยงานเนี่ยนะ เขาก็อยากจะคุยกับคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ผู้ซึ่งสามารถตัดสินใจได้ แล้วคนข้างๆคุณเนี่ยคือใครเหรอฮะ เขามีตำแหน่งแห่งหนใดทางการเมืองเหรอฮะ เอ๊ะ หรือว่าเขาเป็นคนตัดสินใจแทนคุณ